ตอนนี้ผมกับเก่งกำลังเดินทางขึ้นไปยอดภูข้าง ซึ่งเป็นภูที่ มีตำนานเล่าขาน เป็นภูที่อยู่ตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติภูเรือ ภูข้างวันนี้ไปดูไอความสวยงามของธรรมชาติไม้นานาพันธุ์ บนยอดภูข้างนี้เราจะเห็นสิ่ง ที่ไม่คาดคิดนะครับก็คือ ลานหินปุ่ม ซึ่งมีเป็นลานไม่น้อยกว่า 30-40 กว่าไร่นะครับ ซึ่งมีลักษณะหินเป็นปุ่มคล้ายๆกับหินปุ่ม ของภูหินล่องกล้า และบริเวณ ไม่ไกลจากกันนักก็จะมีลานหินแตก มีลักษณะคล้ายๆกันลานหินแตกตรงนี้ก็ จะเป็น ที่หลบซ่อน ของผู้ก่อการร้ายหรือลัทธิคอมมิวนิสต์เก่านะครับ เป็นที่ ซ่อนอาวุธหนักไว้บริเวณตรงนี้ เมื่อประมาณสัก 30 ปีที่แล้วนะครับบนยอดภูข้างก็คือ ที่พักพิงของ